เด็กๆทักทายทุกคนกันก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ให้แนะนำตัวกันทีละทีมละกัน เริ่มเลยค่ะ
ฝั่งไหนเริ่มก่อนค่ะ เอา Shadow Eagle ก่อนไหม
ครับผม สวัสดีครับจูเนียร์จาก Shadow Eagle ครับผม
สวัสดีครับมาครับ
ครับสวัสดีครับฟอร์ดครับ สวัสดีครับอันครับ
สวัสดีครับอังเปาครับ
สวัสดีครับต้อครับ สวัสดีครับกีตาร์ครับ สวัสดีครับอินดี้ครับ
สวัสดีค่ะสิงห์ค่ะ
สวัสดีค่ะชาริค่ะ ค่ะเอแคร์ค่ะ ค่ะเจ้าหญิงนะคะ ทีมค่ะ แซงค่ะ
เชลซีค่ะ สิงห์ค่ะ
ครับสวัสดีครับข้าวตังครับ จากอะไรนะ Lightning Cheetah ครับ
สวัสดีครับเฟิร์สครับ สวัสดีครับเซฟครับ
สวัสดีครับปูนครับ
สวัสดีครับสแตมครับ
สวัสดีค่ะเม้นค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะจูนค่ะ
สวัสดีค่ะมิวนิกค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ ลงสนามกันซ้อมกันครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรกครับคราวนี้วันนี้ครั้งแรกครับ วันนี้ครั้งแรก
ยังไงกันบ้าง แต่ละทีม
ดูจากจำนวนแล้วก็ Shadow Eagle ก็กินขาดครับชนะแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ใช่ครับ หรือว่าจริงๆอาจจะใช้เวลาเยอะขึ้นเพราะว่าคนเยอะ เราผัดกันหลายไม้
มั่นใจหน่อย
ชนะครับชนะแน่ๆครับ
อันนี้ดูแล้วปีที่เรามีคนที่เคยแข่งปีที่แล้วด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มีใครแข่งปีที่แล้วบ้างครับ
หนู
ไหนยกมือหน่อยลูก
วิ่งของปีที่แล้วนี่คะ ปีนี้ยังไงบ้าง
แน่นอนว่าพร้อมกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราแบบว่าเรียนรู้จากปีที่แล้ว ปีนี้เราดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้ว
จริงๆพวกเราเป็นนักเพาะกาย
เดี๋ยวไปพูด
คือก้าวขาก้าวแขนเนี่ยไม่ต้องห่วงพวกเรา ครบ
ครับ
มีใครเคยวิ่งปีที่แล้วบ้าง
มีใครวิ่งไหมไม่มี
ใช่แต่หนูจะวันนี้หนูจะไม่รองเท้าหลุดแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยหนูเตรียมตัวมา คือไม่ใช่อะไรหนูว่าปีเนี้ย Lightning Cheetah น่าจะชนะ เพราะว่า ส่วนตัวหนูมีกำลังใจดี ไม่เอาพูดอะไรเยอะแต่ว่าถุงเท้าที่หนูกำลังจะวิ่งวันเนี้ย น้องเป็นคนซื้อให้
มาร์คทำไมไม่ซื้อให้พี่บ้าง
ข้างหลังมีใครซื้ออะไรให้กัน
ซื้อเองหมดเลยครับ
เขาถูกหวยครับอันนี้
เขาถูกหวยครับเขาถูกหวย
ครับ เขาถูกหวย
ครับผม
ก็ตั้งเปลี่ยนจากเราเนาะ
ครับก็ลองอะไรใหม่ๆบ้างครับจริงๆช่วงนี้ก็วิ่งบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองมาลงวิ่งบ้างครับใช่
ทำไมวิ่งบ่อยขึ้น
เออ
ออกกำลังกายออก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยเนี่ยแหละครับ ก็เลยมาลงวิ่งครับ ก็หวังว่าแฟนๆจะได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไปครับ แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะมีความสุขกับงานของเราครับ แต่ทีมผมเนี่ยขอโมนิดนึงมีนักวิ่งนะนี่น้องเซฟครับ เซฟเป็นนักวิ่ง
ไม่จริงครับ โอ้ไม่เตรียมเลย
เอาดีๆเอาดีๆเร็ว
วิ่งตอนเด็กๆครับ ไม่รู้ว่านับได้หรือเปล่า
ใช่ก็คือ
ปูนเป็นนักวิ่งตอนโตครับปูน
อะไรครับปูนบอกว่าปูนเป็นนักวิ่งตอนโต
วิ่งผ่านเหรอครับ
จริงๆก็วิ่งกับพี่เซฟนะครับก็วิ่งในซอยเราเล่นครับเราเล่นครับเราเล่น
เราลงเป็นนักวิ่งไหมคะ
ตอนเด็กๆครับไม่มีใครลงก็เลยเขาบังคับลง
แล้วอันนี้คือเต็มใจลงไหมคะ
เต็มใจครับ มาเอาชัยชนะครับ
นี่แหละก่อนเดินออกมาเซฟบอกผมว่าทีม Shadow Eagle ไม่เท่าไหร่เขาบอกว่าปีนี้ Lightning Cheetah ชนะแน่
แต่จริงครับ
ก็ยังไงคะสู้ด้วยนะ
ฝั่งนี้เขามีทั้งกำลังใจเขามีทั้งนักวิ่งทีมอะไรมาเรายังไงเรา
เออฝั่งนี้มีถุงเท้าด้วยอ่ะ
มีหรือเปล่าถุงเท้าใหม่นะ
อะไรไหม
ผมมีถุงเท้าของตัวเองครับผมใส่มาวันนี้ แล้วผมก็ลงวิ่งกับวันนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่เราสองคนวิ่งลงแข่งกีฬาครับเขาเห็นศักยภาพในการวิ่งงานของเราครับผมก็เลยต้องลงมาวิ่งผลัดซะหน่อย
อันนี้เคยวิ่งผลัดมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยครับมีใครเคยวิ่งผลัดนี่มีเฟลิสเคยวิ่งผลัดกัน
ใช่ค่ะปีแล้ว
เขาให้ส่งไม้ให้คนข้างหน้านะยัง
ครับ ไม่รู้เลย เดี๋ยววันนี้ลองดูครับ
อันนี้แต่ละทีมมีแบบใครฝากความหวังไว้ที่ใครมากที่สุดในบ้างคะเนี่ยใครเป็นตัวตึง
อั่งเปาไหมเอาจริงนะเนี่ย
แข็งแรง
อั่งเปาไหมอั่งเปาไหม
ได้เลยผมจะแบกรับความหวังของ Shadow Eagle เอง
เฟลิสขอฝากพรีมแล้วกันค่ะ แข็งแรงสุดในกลุ่มละ
ปีที่แล้วก็ชนะแล้วปีนี้ก็ยังไงก็ชนะ
เอ้ย
อันนี้บอกหรือขิงอ๋ออันนี้เขา
เราอยู่ทีมเดียวกันลูก
อ๋อโอเค
เขาดูสามัคคีกันดี
สามัคคีกันเนาะ
น้องๆว่าไงบ้างครับน้องข้างหน้า
พวกหนู
ขิงเขาหน่อย
มาครั้งแรกก็มาน้อยแต่มาแน่
มีของผม
เรามีบ้างไหม
มีบ้างไหมตัวตึงสามคนเลย
ปีนี้ไม่ปีนี้ทีม Lightning Cheetah ไม่ปีนี้ทีม Lightning Cheetah ผู้หญิงก็เลยฝากความหวังไว้ที่น้องๆเขา
ไม่แต่พี่ว่าน่าจะเป็นเฟิร์สขายาวนะ
ใช่ครับขายาวครับ
แต่ขาไม่ค่อยดี
มีใครคิดว่าปีนี้เราจะสร้างตำนานบ้างไหมคะ
ไม่รู้ส่งน้องพิมไปตีลังกาค่ะ
อุ้ย
ตีลังกาเข้าเส้นชัย
ขอจริงจังเหมือนเดิม เพราะว่าเรื่องการแข่งขันเนี่ยเราไม่เล่นอยู่แล้ว
ฝั่งนี้ก็คือสร้างตำนานตำแหน่งไม่เป็นไรตำนาน
ตำนานมาก่อน แต่ตำแหน่งมาด้วยก็จะดีมากค่ะ
น้องพิงเป็นโตล้ม
ค่ะ
น้องผิง
โอ้ยไม่รู้จะขิงอะไรเลยค่ะ คนข้างๆเขามีการซื้อถุงเท้าให้กันเลย เราปกติเราเล่นบาสเราไม่เคยวิ่งมาก่อนฝากตัวด้วยค่ะ ยิ่งชื่อสิงห์อยู่ด้วยเดี๋ยวหนูกลัวเหมือน หนูกลัว
แต่ว่าวันนี้เรามาซ้อมเนี่ยค่ะ เตรียมความพร้อมในเรื่องซ้อมคือจะใส่เต็มหรือว่าจะแบบกักไว้ก่อนดี
ยังไง
เราจะมาหาตัวเต็งกันในวันนี้เลย
ยังไงไปอ่านเลยพี่ต้าก่อนเลยค่ะ
ยังไงดี
ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะเอาจริงสักประมาณ 60% ดูก่อน ถ้าชนะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าวันจริงใช้แรงประมาณนี้ก็พอแล้ว
ฝั่งเราล่ะ
ฝั่งเราเอาจริงก็คงกักๆไว้ก่อนนะครับจริงๆผมนอนตกหมอนด้วย อาจจะมาเบาไว้ก่อนก็
ถ้าวันนี้เบาก็คือกัก ใช่ไหมถ้าวันนี้
ครับอาจจะกักคือก็อย่างที่พี่จูเนียร์บอกครับคงดู skill เขาก่อนว่าเราต้องใช้ประมาณไหน ยิงพูดยิงแย่ครับ
คุณว่าฝั่งนี้ใครจะน่ากลัวสุด
ฝั่งนี้เหรอ
มีใครมาเห็นฝั่งนี้ไหม
ผมอยากเจอมาร์กจิ
เดินผมยังล้มเลยครับ
เดี๋ยวช่วยฉุดไว้ครับ
แล้ววันนี้เราจะล้มไหมคะเดินยังล้มแต่วิ่งยังไง
ไม่ล้มครับผมมีคนช่วยพยุงครับ
ฝั่งนู้นมีเปล่า
มิวนิกอะไรอุ้มพี่ดิอุ้มพี่
เวลาวิ่งเขาวิ่งทีละคนนะลูก
อ๋อเขาวิ่งทีละคนครับ
เอาแล้วเสียเงินมีกลัวใครฝั่งนี้ไหมคะ แล้วก็เรากลัวอะไรฝั่งนี้คะ
เอาความจริงได้ไหมครับ ไม่กลัว ไม่กลัว
กลัวหน่อยกลัวหน่อย
โอ้ยกลัวกลัวไม่ต้องมากตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย
ตัวใหญ่เลยผม
โอ้กลัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับ
อันนี้เราแบ่งกันนะคะใครจะเป็นแบบไม้สุดท้ายที่วิ่งเข้าเส้นชัย
สำคัญนะสำคัญนะ
เราเอาคนแขนขายาวไหมแขนขายาว หรือมันไม่เกี่ยวไม่รู้เหมือนกันครับ เล่นไม่เป็น
ขายาวอาจจะเฟิร์สนะ
แต่ว่าเฟิร์สดูได้เปรียบนะแบบว่ายื่นไม้อย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ก็วันนี้จริงๆผมไม่เน้นพูด ทำให้ดูมากกว่า จริงว่าจะประมาณไหนผมอยากรู้เหมือนกันว่าทีมนู้นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้เก็บภาพเฟิร์สคนเดียวนะครับ
ไม่แต่ว่าไม้สุดท้ายก็ต้องมีท่าในการวิ่งเข้าเส้นชัยหรือเปล่า
บอกอะไรให้พิมพ์จริง
ถ้าจะแย่แล้วครับอย่างนี้
มีหนุ่มๆฝั่งนี้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะสามทีมตรงนี้ เราเรียบเลยเป็นยังไง
เรียกว่าไม่กลัวฝั่งนู้นเลยฮะ เมื่อกี้พี่ปูนบอกพี่ปูนกักใช่ไหม
ครับ
ฟังผมมาเก่ง
ได้เลยเก่งเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อันนี้เป็นการลงแข่งครั้งแรกของผมเลยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ขอกำลังใจให้เชียร์หน่อยนะ ขอกำลังใจให้เชียร์หน่อยน้องใหม่น้องใหม่
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็พี่กีตาร์ด้วยนะครับก็มาลงกันครั้งแรกเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ล่ะคะ สาวกำลังใจขอกำลังใจข้างหลัง
เดี๋ยว
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเรา Lightning Cheetah ด้วยนะครับ ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าโดยปกติแล้วว่าทุกเช้าผมก็เอามาวิ่งอยู่แล้ว
อันนี้บอกเล่า
ก็เป็นกิโลใช่ไหมครับเป็นจังหวัดครับ
เดี๋ยวล่ะเนี่ยกลัวไม่อยู่เดี๋ยวไม่อยู่พี่ตูน
อาจารย์บอกว่าอยากให้สแตมพูดเป็นไงล่ะ กลัวไหมคะกลัวไหมคะฝั่งนี้
กลัวไหมฝั่งนี้กลัวไหม
กลัวไหม
ไม่กลัวด้วยสาวๆเลยนะไม่กลัวอะไรยังไง
เพราะเราไม่ได้แข่งกับเขาอยู่แล้ว
เราตัวเล็กเราเปรียวไหมตอนนี้เรายังไง
ผมค่อนข้างเขาเจ้าช็อกอยู่ครับเพราะว่า <laughs> มันเป็นการลงกีฬาครั้งแรกของผมกับ Starlympic เหมือนกันอยู่มา3 รอบแล้วรอบนี้รอบที่3เนาะเป็นการลงกีฬาครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นมาก
เราจะเอาชนะเหล่านี้ได้แน่นอน
เราอาจจะขาสั้นแต่เราซอยขาเร็วแล้วกัน เดาว่านะเดาว่า
ม้ามืดม้ามืด
พี่อ่านแล้วครับพี่อ่านยังไง
ครับเก่งครับผมแล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะอยู่ละอันนี้
หมายถึงฝีมือ
ปีป้า
นี่แหละต้องการเท่านี้
โอเค
ไม่พอฝั่งนี้เขาข่มขนาดนี้แล้วมีใครคิดว่าแบบหลังจากวันนี้ไปจะตื่นขึ้นมาวิ่งตอนเช้าบ้างไหมคะ
มาสายหัวเช้าตื่นไม่ไหววิ่งเย็นๆก็ได้
ง่วงง่วงง่วงเกินวิ่งเย็นไหมล่ะวิ่งเย็นได้นะ
ก็ไม่ครับ
ไม่
เอาเลย
พี่ตูนอาจจะเปลี่ยนจากวิ่งงานมาเป็นลองวิ่งผลัดดูอะไรเงี้ย
อาจจะทำทั้งคู่ครับ ทั้งวิ่งงานและวิ่งผลัด
เรียกว่าไม่แผ่วไม่แผ่ว
ครับ
อ่ะคิดว่าแบบว่าทีเด็ดของเราที่จะแบบชนะคู่ต่อสู้ได้ นอกจากว่ามีซื้อถุงเท้าให้กันมีอะไรแล้วมันมีอะไรอีก ที่พอจะเผยให้คู่ต่อสู้แบบเตรียมตัวได้
คือจริงๆแล้วทีม Shadow Eagle เนี่ยเขา
Eagle ด้วยนะ
Eagle Eagle Shadow Eagle เนี่ยเขาค่อนข้างที่แบบว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแชมป์หลายกีฬา แล้วก็หลายปีแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความสามัคคีของเราเนี่ยมันไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว
ความสามัคคีต้องใช้เพราะว่าวิ่งผลัดเนาะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าการรักษาแชมป์มันยากกว่าการได้แชมป์ใหม่นะ
เอาให้ได้สักแชมป์ก่อน จริงๆให้ได้สักแชมป์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อน
ช่วยเฟิร์สหน่อยเร็ว
ครับ ก็จริงๆที่ออกจากบอลมาเพราะว่าเผื่อปีนี้บอลจะได้แชมป์บ้าง
คือเราลองพาตัวเราออกมาก่อน
ครับเราออกมาก่อนดีกว่าแล้วเรามา
ทำอย่างอื่น
ครับผม
อันนี้ดูไม่คม
อาจจะมาเอาดีทางด้านนี้
ใช่ไหม
เผื่อจะชนะกับเขาบ้าง
ใช่ครับใช่จริงๆข้าวตังนี่ก็
ทุกคนที่ทำเต็มที่อยู่แล้วครับผม
ใช่จริงๆข้าวตังนี่ก็นักวิ่งนะเขาวิ่งทุกเย็นเดินทุกวันใช่ถ้าเรื่องวิ่งนี่ผมว่าเขาน่าจะเร็ว
ลุ้นอยู่
ให้แต่ละคนลองแบบว่า นิยามตัวเองในการแข่งขันอันนี้แบบคนละหนึ่งคำหนึ่งประโยคละกัน
ขิงเขาก็ได้
ขิงได้ขิงขู่ได้ขู่
ของใครของมันนะของใครของมันนะ
เริ่มจากสาวๆก่อนดีกว่าชีต้าค่ะ
ค่ะหนูเบนนะคะ ถึงหนูจะตัวเล็กแต่หนูก็เล็กพริกขี้หนูนะ
โอ้โห ตัวใหญ่นี่ใส่
จิ๋วนะจ๊ะ
ตายแล้วเอาไปหมดแล้ว
หนูก็ ขายาวค่ะเหยียบก็ถึงครึ่งสนามละ
เราแข่งกับเขาไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวรวมเป็นหนึ่ง
ทำไมเด็กใหม่มันแรงกันจัง เอาเป็นว่าถ้าปีนี้รองเท้าหลุดอีก หนูก็จะวิ่งเท้าเปล่าไปถึงเส้นชัย
หนูอยากชนะค่ะหนูไม่อยากเป็นมีม
ความในใจ
น่ากลัวมาก
หนูเลยเหรอคะของหนูก็รอดูดีกว่าค่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอารวมกันนะ ยากจังเลยเดี๋ยวก่อน ฮะ ด้วยความที่เฟลิสเนี่ยเราเป็นแมวแน่นอนว่าเราปราดเปรียวแล้วก็วิ่งไวแน่นอนค่ะ รวมค่ะรวมหกคนเราส่งหก
ไม่รวมเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
ยังไง
มีอะไรจะพูดละ
ขิงเข้าไปขิงเข้าไปเราขาย
ขิงเข้าไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เรา
แดง
สีแดง
สีแดงเราวิ่งแรงแน่นอนอ๋อ
ไปพูด
ด้วยความที่หนูชื่อแสงเพราะงั้นเราจะแซงทุกคนที่เราวิ่งแข่ง
โอเคได้
ผมสีแดงไม่แรงได้ไง
หนูขาจะสั้นแต่หนูสับเร็วแน่นอน
วิ่งแข่งไม่รู้แต่วิ่งในใจน่าจะได้อยู่ค่ะ
เอาสิ
กดดันเลย ชนะอยู่แล้วเพราะว่าถ้าชนะเผื่อจะมีคนมาซื้อถุงเท้าให้บ้าง
ไม่ชนะก็มีมา
หนูไม่
ใช่ฉัน
หนูไม่มีคำคมหนูออกกำลังกายทุกวันแน่นอนว่าพร้อมฟิตแข็งแรงชนะแน่นอน
จริง
อ๋อครับ ขอเป็นขิงแล้วกันนะครับฝั่งโน้นนี่เขาวิ่งนับเป็นจังหวัดใช่ไหมฮะตัวนี้พอดีผมนับเป็นประเทศ
ก่อนบ้างนะ
เอาอะไรดีเนี่ย
หน่อย
ผมปีนี้อาจจะไม่น่าเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่แล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมาแล้วปีนี้
ผมอาจจะวิ่งไม่ค่อยแรงแต่ว่าขอวิ่งแซงคนในใจให้ได้ครับ
โอ้ เตรียมสดนะเตรียมสด
เครียดแล้วครับ
ผมเครียดอยู่แล้วเหรียญทองวิ่งปีที่แล้วอ่ะยังอยู่ที่บ้านผมอยู่เลย
ขโมยมาเหรอ
ขโมยมา
ฝีมือไม่รู้ฝีปากไม่แน่
ยากละนี่ไงดีนะมีคนช่วยเรา
หายเลย
ก็ถ้าวิ่งไม่สู้ผมว่ากลิ้งเข้าเลยครับ
เดี๋ยวขอย้ำข้ามมาก่อนนะคะมาก่อนนะ
เฮ้ย
โอนมาไง
ไม่แต่ก่อน
หน่อยลูกมา
โอ้ยไอ้นี่ความที่ผมชื่อแซงใช่ไหม
น้องชื่อแซง อย่าเพิ่งขโมยชื่อนะคะ
ด้วยความที่ผมชื่อสแตมใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรก็วิ่งเร็ว
ครับก็คนไทยด้วยกันเนาะก็วิ่งไม่ล้มพอครับผม
ตกหมอน
ตกแล้วอย่าตกหมอนพอครับวันวิ่งขอบคุณครับ
เบาเลย เป็นชีต้าจะไม่เร็วแน่ครับผม
โอ้ย แต่นกก็บินเร็วเหมือนกันนะคะ
อะไรครับแล้วแต่ครับ
นี่หนุ่มเลือกเลยใครจะขึ้นก่อน
ก่อนเลยครับ
ให้ฝั่งนี้เลยครับ ให้ฝั่งนี้เลยครับ
โยนไหม
นี่เพื่อนผม
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มี
ผมไม่จะสู้ฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจองหมอนวดไว้ให้ทุกคนเองนะครับ ผม
คุณเฟิร์สว่าไงครับ
เมื่อกี้แซงบอกว่าชื่อแซงจะวิ่งแซงทุกคน
ใช่ใช่
อันนี้
เพื่อนผม
สแตม
สแตม
บอกไม่มีอะไรผมเร็วเฉย
ใช่
ชื่อเฟิร์ส
ไม่ได้
เครียดเครียด
เครียด
เครียด
เอาผมเหรอ
แบบ
โอ้โห วิ่งไม่ชนะไม่เป็นไรเพราะว่าผมชนะใจแล้วครับ
โอ้นี่เกี่ยวเดิม
พูดอะไรเราอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
เอาไป ผมแก่ที่สุดครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยมีประโยชน์
ไม่เรามีประสบการณ์
ผมมีประสบการณ์เยอะครับ แต่ว่าใช้ไม่ทันแล้วเพราะว่าร่างกายไม่ให้แล้วครับ ครับ
แต่ยังไงเราใช้คนข้างๆได้เพราะกำลังใจเรา
ไม่น่าดีครับไม่น่าดีไม่น่าใช้ได้ครับน่าจะโดนใช้มากกว่า ครับ ก็ตามไปแล้ว ไปนู่นครับ
ไปนู่นนะครับ
เมื่อกี้อะไรไม้แดงไม้แดงอะไร
บัตรโซเอา
ครับ
ใช่เดี๋ยวให้น้องพูดได้
ครับผม ก็ฝากด้วยครับ GMMTV Starlympics 2025 ครับผม จัดขึ้นวันที่ 20 ธันวานี้ครับ ที่ Impact Arena ครับผม บัตรโซเอาแล้ว แต่ว่าที่สำคัญมากๆเนี่ยยังสามารถซื้อบัตร live streaming ได้ทาง Thai Ticket Major ครับผม ก็ไปกดได้นะครับผมมาดูสดๆเป็นเพื่อนกันกับทุกคนทั่วโลกเลย
ใช่ครับ และนอกจากกีฬาครับก็ยังมีโชว์สุดพิเศษจากพวกเราด้วยครับ
Oh yes
ใช่ครับก็เป็นโชว์ที่พวกเราทุกคนตั้งใจเตรียมมาให้ทุกคนแน่นอนครับ
Yes
Yes
ทั้งหมดคือ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
โชว์เหรอ
ครับ
หมายถึงว่ารวมทั้งงาน
รวมทั้งงาน6 ชั่วโมงก็อยู่กันยาวๆเลยนะครับ enjoy กันนะครับหวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจแล้วก็มาเชียร์กันนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
บายบายไลฟ์บายไลฟ์